สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
สาวโวยลั่นห้าง ถูกแอบถ่ายใต้กระโปรง ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับ ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ที่เธอได้ถูกแอบถ่ายใต้กระโปรง โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ เกิดขึ้นที่ห้างแห่งหนึ่ง ในจังหวัดฉะเชิงเทราหลังเธอนะครับสังเกตเห็นว่าชายคนหนึ่ง มีท่าทีแปลกๆ และก็ยังเดินตามเธอนะครับมาถึง2รอบทำให้เธอนะครับเหลือบไปเห็นกล้องที่ซ่อนอยู่ในรองเท้า เธอจึงโวยวายลั่นห้างนะครับ จนสุดท้ายนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาช่วยเหลือไว้ทัน และในเหตุการณ์ตอนสุดท้ายของคลิปนะครับ ยังเผยให้เห็นกล้องที่ซ่อนอยู่ในรองเท้านะครับ ถึง2ตัว ซึ่งยังถูกติดอยู่ที่บริเวณหัวรองเท้าอีกด้วย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จึงจับตัวเอาไว้และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป กระดาษทิชชู่1บาทจากประเทศจีน กำลังเป็นไวรัลในโลกออนไลน์นะครับ หลังมีประเด็นเรื่องกระดาษทิชชู่1บาทจากประเทศจีน ที่เป็นกระดาษรีไซเคิลและไม่เหมาะสมที่จะนำมาใช้กับร่างกาย ซึ่งทางเพจ Facebook อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง บายอาจารย์เจตได้โพสต์ถึงเรื่องราวนี้เอาไว้นะครับ โดยได้อธิบายเอาไว้นะครับว่ากระดาษทิชชู่ของประเทศจีนได้ถูกแบ่งออกเป็น2มาตรฐาน ก็คือ 1. GB หรือมาตรฐานชั้นบังคับ และ 2. GB-T หรือมาตรฐานขั้นแนะนำ โดยรหัสที่อยู่หลังห่อกระดาษทิชชู่นะครับที่ขึ้นด้วย GB-T 20808 นั้น สามารถใช้เช็ดหน้าได้ และก็เช็ดมือทำความสะอาดร่างกายได้ ส่วนรหัสที่ขึ้นด้วย GBT 20810 ก็คือกระดาษชำระที่ใช้ทำความสะอาดต่างๆ และไม่ควรนำมาเช็ดหน้า ซึ่งรหัสเหล่านี้นะครับยังระบุถึงข้อกำหนดต่างๆ ตั้งแต่วัตถุดิบ คุณสมบัติ ไปจนถึงระดับการอนุญาตให้มีสารต่างๆ ปนเปื้อนอีกด้วย เจ้าเหมียวบาดเจ็บ หนีเจ้าตูบ ไล่กัดจนขาติดรั้วบ้าน เมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมานะครับ หน่วยกู้ภัยมูลนิธิ สว่างโรจนะธรรมสถานสัตหีบ ได้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับ ว่ามีลูกแมว ขาติดรั้วลูกกรงเหล็กที่สูงกว่า 1 เมตร โดยในที่เกิดเหตุนะครับ พบกับลูกแมวเพศเมียนะครับ สีดำอายุราว 6 เดือน ที่อยู่ในสภาพขาหลังขวานะครับ ติดอยู่ในร่องลูกกรงเหล็ก ทั้งยังมีบาดแผลฉกรรจ์ที่ถูกสุนัขกัด กำลังส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด หวาดกลัว ซึ่งอยู่ในสภาพที่อิดโรย โดยมีสุนัขจรนะครับพันธุ์ไทยเพศผู้นะครับตัวสีน้ำตาล ซึ่งเป็นคู่กรณีนะครับกำลังเดินวนเวียนอยู่รอบๆ ในเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยเหลือนำตัวออกมาได้สำเร็จ และทำการปฐมพยาบาลรักษาบาดแผลเบื้องต้น ก่อนที่จะส่งมอบให้กับพลเมืองดี ที่อาสาขอรับเลี้ยงดูต่อไป ดับฝัน ขนมปังไส้หมูหยองพริกเผา จกตาขั้นสุด จากเพจ Facebook พวกเราคือผู้บริโภค ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของขนมปังไส้หมูหยองพริกเผาที่ไม่ตรงปก แถมยังทำเอาผิดหวังหนักมาก โดยได้โพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นนะครับว่า ขนมปังไส้หมูหยองพริกเผา 360 กรัม ก้อนละ 50 บาท จากห้างขายส่ง เราก็เข้าใจว่าธุรกิจ แต่เกินไปไหม ดับฝันไส้หมูหยองพริกเผาสุดๆ พร้อมกับแนบภาพขนมปังเจ้าของปัญหาก้อนดังกล่าวนะครับ ที่จะเห็นได้ว่าขนมปังก้อนใหญ่มากนะครับ แต่ไส้หมูหยองพริกเผานะครับกลับมีเพียงจุดเล็กๆ เท่านั้น ยิ่งเทียบกับขนาดขนมปังนะครับ บอกได้เลยว่าน้อยมากๆ อย่างไรก็ตามนะครับ ภายหลังจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตจำนวนมากนะครับ ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย แม่หลอกกันได้ หนุ่มจีน ช้ำรักเอาทองที่เคยซื้อให้แฟนไปขายก่อนนำเงินมาโปรย ที่เมืองฮุยโจวมณฑลกวางตุ้งของประเทศจีน ชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่ช้ำจากความรัก และไม่อยากเก็บอะไรที่เกี่ยวข้องกับเธอไว้ หลังได้เครื่องประดับคืนจากแฟนสาวทั้งหมด เขาก็มุ่งไปยังร้านทองนะครับ เพื่อจะขายมัน โดยได้เงินสดมาถึง 15,000 หยวน หรือตีเป็นเงินไทยนะครับ 73,000 บาทเลยทีเดียว โดยหลังจากเขาได้เดินออกจากร้านมานะครับ ก็ได้ทำสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นนะครับ ด้วยการโยนเงินนะครับขึ้นไปบนฟ้า และเงินนะครับก็ค่อยๆล่วงกระจายไปตามถนน ด้านเจ้าของร้านทองนะครับ ก็ได้เปิดเผยว่ามีชาวบ้านหลายคนนะครับ หยุดดูแล้วก็ช่วยเก็บ แต่ชายคนดังกล่าวนะครับเขาก็ไม่สนใจ และก็ยังมอบเงินนะครับให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปมา และเมื่อเห็นว่าไม่มีใครกล้ารับไว้นะครับ เขาก็เลยโยนธนบัตรอีกครั้ง หลังครอบครัวของเขานะครับ เข้ามาถึงจุดเกิดเหตุ ก็ได้ขอไถ่ถอนเครื่องประดับที่ชายคนนั้นนะครับได้ขายไป และเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับก็จบลง โอ้โห ใจถึงจริง ฟอสซิลเอเลี่ยน อายุนับพันปี กลางรัฐสภาเม็กซิโก สำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้รายงาน เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ในกรุงเม็กซิโกซิตี้ เมืองหลวงของประเทศเม็กซิโก ได้มีข่าวที่สร้างความตื่นตกตะลึงไปทั่วโลกนะครับ หลังได้มีการนำฟอสซิลร่างของสิ่งมีชีวิตคล้ายกับเอเลี่ยนนะครับ มาเปิดเผยกลางสภาของเม็กซิโก โดยนายเจมี่มอสซันผู้ที่หลงไหลคลั่งไคล้เรื่องราวของ UFO ได้บอกนะครับว่า นี่คือซากของมนุษย์ต่างดาว ซึ่งถูกค้นพบที่เปรู ใกล้กับลายเส้นโบราณนาสกา เมื่อปี 2017 และน่าจะมีอายุประมาณ 1,000 ปี โดยนี่ถือเป็นครั้งแรกที่มีการนำออกมาเสนอสิ่งมีชีวิตนอกโลกแบบนี้ ซึ่งทางสถาบันด้านวิทยาศาสตร์ ควรจะเข้ามาตรวจสอบ โดยล่าสุดนะครับทางองค์การนาซายังได้เตรียมหารือเรื่องราวค้นพบในครั้งนี้อีกด้วย แต่งเมียพร้อมกัน 7 คนไม่สนคนด่า เพราะมีเมียเยอะมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ฮัตฮาบิ ซิคอนเนเน่ นักธุรกิจจากเมืองนากิฟูมาที่ประเทศยูกันดา ได้กลายเป็นที่พูดถึงนะครับ หลังจากที่เขานะครับได้เข้าพิธีวิวาห์กับเจ้าสาวนะครับทั้ง 7 คนพร้อมกัน ด้านสื่อท้องถิ่นนะครับได้รายงานว่าพิธีวิวาห์นี้ถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา โดยเจ้าสาวทั้ง 7 คนยังมี 2 คนในนั้นที่เป็นพี่น้องกันอีกด้วย ซึ่งหลังจากพิธีได้เสร็จสิ้นลงนะครับ ภรรยาของเขาทุกคนนะครับ ก็ได้นั่งรถตู้ที่มีป้ายทะเบียนที่เป็นชื่อของเขานะครับกับภรรยาแต่ละคน พร้อมกับขับรถแห่นะครับไปรอบเมืองอย่างยิ่งใหญ่ ก่อนที่จะพาพวกเธอนะครับไปส่งยังงานเลี้ยงฉลองที่บ้าน ด้านพ่อของซิคอนเนเน่นะครับได้เปิดเผยนะครับว่า การที่สามีมีภรรยาหลายคน ถือเป็นเรื่องปกติของครอบครัวเขา และมันถูกปฏิบัติเช่นนี้มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ยุคของพ่อและปู่ของเขา โอ้โห บรรพบุรุษนี้สุดๆจริงๆครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand